สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำปลาส้มกินกันนะครับ ปลาส้มสูตรของอุตรดิตถ์นะครับผม สูตรของอุตรดิตถ์จะไม่เหมือนที่อื่นเนาะ อืมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงครับสูตรของอุตรดิตถ์นะครับเนาะ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ปลาส้มอุตรดิตถ์นะครับเนาะ นี่ครับ กระเทียมนะครับผม เราก็ตำกระเทียมก่อนเลยครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ตำกระเทียมให้พอไม่ถึงกับอุ้ย <laughs> ไม่ถึงกับเละมากนะครับ เอาแค่พอควร ใส่เกลือหน่อยนะครับ ใส่เกลือหน่อย แต่ที่ขาดไม่ได้ก็นี่นะครับชูรสนิดนึง แล้วตำให้เข้ากันครับ ตำให้มันพอเข้ากันเนาะ กัน ไอตัว กระเทียมนี่แหละครับมันจะพาให้ ปลาส้มนะครับเนาะ วันนี้ผมใช้ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนของเราก็นี่ครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนนะครับบ้างให้ทีๆอย่างนี้นะครับเนาะนี่ ตัดก้างมันก่อนนะครับพี่น้อง เนี่ยตัดก้างทุกตัวเลยครับแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนนะ แช่น้ำเกลือให้ตัวมันแข็งๆก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการ เอากระเทียมกับเกลือและผงชูรสที่เรา เตรียมไว้นะครับ มาลงไป คลุกเคล้ากับตัวปลาเลยเนาะ ครับ แล้วก็บีบๆหน่อยนะเพื่อนๆนะ บีบหน่อยครับ ให้มันเข้าไปซึมในเนื้อปลาเนาะ บีบหน่อยๆบีบไม่ต้องหน่อยละแรงๆหน่อยละ แต่ต้องบั้งก่อนนะครับถ้าไม่บั้งเนี่ยมันจะก้างเยอะนะครับปลาตะเพียน ที่อื่นเขาจะใส่ข้าวกันเนาะอืม แต่ที่บ้านผมนี่ไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่ข้าวเนาะ คือให้มันส้มโดยกระเทียมนี่แหละครับ เราก็เอาใส่ไปทุกซอกทุกมุมของมันเลยนะครับแล้วก็บีบบีบบีบอย่างเงี้ยครับ คลึงมันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวให้มันเข้าซึมเข้าไปในเนื้อ วันนี้มันโดนกระเทียมเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ตัวแข็งแล้วนะครับ แต่ต้องแช่น้ำเกลือให้ พอดีพอดีก่อนเนาะอืมอย่าไปทำโดยที่ใช้เกลืออย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องแช่ ต้องแช่น้ำเกลือก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ นี่เราก็ใส่ถุงบรรจุถุงได้เลยนะครับ นี่ กระเทียมเราก็เอาอุดไปในท้องมันก็ได้นะเหลือนี่ ไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆแล้วก็มีถุงใสนะครับถุงร้อน แล้วก็บรรจุใส่ถุงเลย ทิ้งไว้อย่างเงี้ยอีกประมาณสามวันนะครับเนาะ สักสามวันนั่นแหละถึงจะดีจะเปรี้ยวเนาะ สูตรนี้ไม่ได้ใส่ข้าวนะครับ ถ้าเป็นทางอีสานเขาจะใส่ข้าวนะครับ แต่ที่บ้านผมก็จะทำประมาณนี้แหละ ไม่ได้ใช้ข้าวนะครับ แค่นี้มันก็เปรี้ยวแล้ว อากาศออกทั้งหมด แล้วก็รัดด้วยหนังยาง ให้อากาศมันเข้าไปเยอะนะครับ ถ้าอากาศเข้าไปเยอะมันจะ ไม่ดีครับ นี่ครับ แค่นี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักสองสามวันเรามาดูกันดีกว่าเนาะอ่าเดี๋ยว อีกสักสองสามวันเรามาดูกัน ว่าปลาส้มของเราจะเป็นยังไงนะครับเนาะ วันนี้เราก็จะมาดูปลาส้มของเรานะครับที่ทำไว้นะครับเนาะเมื่อสามวันที่แล้ว นี่ครับ สภาพ อย่างหอมนะครับพี่น้อง ทำไปสามตัวนะครับนี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะทอดตัวหนึ่งก่อนเนาะ ลองทอดตัวหนึ่งก่อน เราจะ นี่ครับ หอมมากเลยครับ มีสองตัวนี้ผมจะใส่ตู้ไว้ทอดกินทีหลังเนาะ ทอดตัวเดียวก่อน ได้เราไปทอดกันครับ มาเดี๋ยวเรามาทอดปลาส้มกันนะครับ <coughs> ปลาส้มที่เราทำไว้นะน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว แวบ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมา กับปลาส้มของเราเนาะ ทอดมาได้ระยะหนึ่งนะครับ โอ้เกือบไหม้ครับพี่น้องโอ้โห เกือบไปแล้ว โอเคเหลือง พอใช้ได้นะไม่ถึงกับว่า ไหม้นะ ปลาส้มของเรา การทอดนะครับผมการทอดนี่ก็เราจะใช้ แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งกรอบอะไรก็ได้นะครับโรยๆหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะเนาะการทอดทุกอย่างนะครับ ทอดตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ แป้งข้าวเจ้า จับมาเป็นผงๆเลยนะครับโรยๆเลยมันจะได้ไม่ติดกระทะครับ จะได้เหลืองครับผม ตักออกมาแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บ คล้ายๆจะไหม้หน่อยแต่ไม่ไหม้นะเหลืองพอดีพอดีนะครับนี่ อุ้ย เกือบไปแล้วเกือบร่วงครับ อ่าเราจะมาลองชิม ปลาส้มเรานะครับผมที่เราทำแล้วทอดไปแล้วเนาะ นี่ครับปลาตะเพียน นี่ครับพี่น้อง อือหือไปเลยพี่น้อง เนี่ยแก้วถั่วครับ มือทอดทอดพริกกลับเนาะอือหืออร่อยอร่อย โอเคครับผม อร่อยมากเลยครับ แป๊บเดียวครับเหลือแต่ก้างครับผม โอเค แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ